ครับผมมาสวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็ไปตามเดิมนะครับผมอันนี้แดงลงซับนะ อันนี้ไม้เสียบตอญี่ปุ่นสูงสูงเอาไว้แดงลงซับต้นนี้ก็หากันไหนต้องการจะไปโชว์หน้าบ้านนะหน้าบ้านหน้าร้านได้เลยนะแบบแดงลงซับต้นนี้ครับผม ดอกก็สวยดีนะครับผมแดงซับต้นนี้ก็เสียบตอญี่ปุ่นทรงสูง อันนี้จะเป็นไม้ใหญ่ในอนาคตนะก็จะเป็นตอญี่ปุ่นนะครับผม อีกต้นหนึ่งก็ญี่ปุ่นเช่นกันนะแต่ญี่ปุ่นยังเรียกอยู่ อันนี้เป็นแหวนเพชรนะครับผม เป็นดอกของแหวนเพชร เป็นไม้ชั้นเดียวแหวนเพชร แต่ว่าผมให้ต้นนี้ไปด้วยนะ อันนี้เหลือต้นเดียว สุดท้ายว่าจะไว้ตัดทำพันธุ์ไม่ทำแล้ว ขายนะ ไม่มีตังค์ อันนี้กำลังออกเยเมียนใช่ไหมอ่ากิ่งนี้กำลังออกเยเมียนนะ จะเป็นเยเมียน กำแพงเศรษฐีนะ อันนี้คือเยเมียนแดงกำแพงเศรษฐีนะครับผม ดอกจะสวยนะ เยเมียนกำแพงเศรษฐี แล้วก็มาจะค่อยๆ แตกกิ่งแล้วก็ออกความแล้วก็แตกเป็นเยเมนกำแพงเศรษฐีไปเรื่อยๆ เป็นสีแดงนะชั้นเดียวครับผมตัวนี้ ดอกสวยๆเลย เอาไปสามต้นชุดนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับผม สามต้นห้าร้อยบาทเท่านั้นครับผมชุดนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วย ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่ทุกท่านด้วย ขอบคุณก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและก็สวัสดีครับ